สวัสดีครับเกษตรนักพัฒน์ Channel วันนี้เราจะพาเที่ยว ใจกลางเมืองสุรินทร์นะครับ ก็พาเที่ยวบริเวณนี้นะครับ โรงแรมทองธารินทร์นะครับ ใจกลางเมืองสุรินทร์นะครับผม ไป ก็เดินเข้าไปข้างในกัน อันนี้เป็นปากทางที่จะเลี้ยวเข้าโรงแรมนะครับ ถนนที่จะเลี้ยวเข้าโรงแรม ก็จะมีเซเว่นอยู่ตรงข้าม หน้าโรงแรมทองธารินทร์นะครับ ในตัวเมืองสุรินทร์นะครับ ได้ยินเสียงเพลงด้วยนะครับ จะโดนลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย เราต้องรีบพยายามเดินหนีครับ ระบบตรวจจับของ YouTube เนี่ยหูดีมากนะครับ คือเพลงมันจะขัด ถ้าเพลงมีลิขสิทธิ์ก็โดนนะครับ ถ้าเพลงไม่มีลิขสิทธิ์ก็ไม่เป็นไรอะครับ YouTube เขาจะตรวจจับเก่งมากเลยนะครับ ถ้ามีลิขสิทธิ์เขาก็จะแจ้งเตือนมา เราก็ต้องรีบลบคลิปนะ โรงแรมทองธารินทร์ในเมืองสุรินทร์นะครับ นี่เขาเซลฟี่กัน อันนี้รถผมนะครับ พาหนะ นี่ครับโรงแรมทองธารินทร์ กลางใจเมืองสุรินทร์นะครับผม ช้างจะเป็น สัญลักษณ์ของจังหวัดสุรินทร์นะครับ อันนี้บริเวณหน้าโรงแรมทองธารินทร์จังหวัดสุรินทร์นะครับ คันริมๆนั้นรถผมนะครับคันที่สองถัดไป อันนี้เป็นลานจอดรถเขา บริเวณก็กว้างนะครับ ไม่อยากเดินไปตรงนั้นแหละครับมี เสียงเพลงเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะครับ ถ้า YouTube เขาตรวจเจอเราก็ต้องลบนะครับ ถ้าเพลงมันมีลิขสิทธิ์นะ ตรงข้างๆโรงแรม ทองธารินทร์นะครับเขาก็จะมีตะวันแดงนะครับนะครับตะวันแดง อันนี้ตะวันแดงนะครับ แต่ผมไม่เคยเข้านะ นี่ตะวันแดงนะครับ ผมไม่เคยเข้า ผมจะไม่ค่อยเข้าสถานที่ <laughs> อโคจรนะครับ แต่ผมไม่ได้ว่าคนที่เขาเข้าเนาะแต่โดยส่วนตัวผมจะไม่เข้า นี่ครับโรงแรมทองธารินทร์ในเมืองสุรินทร์นะครับ โอเคครับวันนี้ เกษตรนักพัฒน์ Channel ก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ